ครับนี่เราเพิ่งออกมาจากห้องท่านนายกนะคะเดี๋ยวเราจะ ออกมาชงกาแฟนะ2แก้วนะคะเข้าไป เป็นกาแฟดริปกลางเขา2แก้วนะ เรามากันที่เทศบาลตำบลสหกรณ์นิคม เราจะมาเข้าพบกับท่าน นายก
เนาะ
ก๊อฟ
อะไรของเขา
นายกก๊อฟเหรอคะ
จ้ะ
นายกก๊อฟนะ
แต่การผลิตไปอยู่ผลิตที่อื่นผลิตที่บ้านทุ่งนะไปผลิตที่เอาไปคั่วที่บางบริฟาร์ม
ครับนี่เราเพิ่งออกมาจากห้องท่านนายกนะคะเดี๋ยวเราจะ ออกมาชงกาแฟนะ2แก้วนะคะเข้าไป เป็นกาแฟดริปกลางเขา2แก้วนะ
หน้าเอ๊ะไปไหน ไอ้น้ำเอก
นี่เราชง2ซองครับ
ไม่ต้องชิมด้วย
ใช่ให้ท่านนายกกับพี่ออส นะครับ
โอ้โห
นี่ครับจากนั้นเราก็ค่อยๆกดน้ำร้อนใส่ ช้าๆนะครับถ้าเกิดว่าอยากเข้มก็น้ำน้อยนะครับทิ้งไว้แป๊บนึงนะครับ ให้น้ำเนี่ยผ่านกาแฟลงไปข้างล่าง ช้าๆนะครับ ตอนนี้เราได้แล้วนะครับ กาแฟดริป2แก้วเดี๋ยวเราจะ นำไปให้ท่านนายกนะครับเราก็
ของเมซอนเขาก็มีนะครับไอ้แบบเนี้ย
ให้ท่าน
มีครับ
นายกนะครับ
กาแฟที่มันจะมีตะลอกตรงนี้ใช่ไหม
4 นาทีแล้วนะ
เมื่อเช้าเราถ่ายรูปมาให้ดูว่าเอาอันนี้ใส่กาแฟแล้วเอาน้ำใส่ข้างนอก บอกกาแฟกินไม่เห็นเป็นรสเลย
เราก็ออกมาจากห้องนายกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ชงไปสอง แก้วนะคะท่านนายกบอกว่ายังอ่อนไปนะคะเดี๋ยวเราต้องมา ดูวิเคราะห์ว่ามันยังไงนะคะสำหรับบางคนก็อาจจะชอบ กาแฟที่ไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าของท่านนายกของเรานี้ก็ชอบแบบเข้มๆนะคะโอเค แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะฝาก โปสเตอร์นะคะประชาสัมพันธ์ในการขาย หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนเราเนี่ยฝากไว้กับทางประชาสัมพันธ์ของเทศบาลนะเดี๋ยวเราจะมาหาพี่แอนนะคะเป็นประชาสัมพันธ์มืออันดับหนึ่งนะของ เทศบาลตำบลสหกรณ์นิคมนะคะ สวัสดีครับคนไหนพี่แอนครับ สวัสดีครับพี่แอนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แอนเป็น ประชาสัมพันธ์ อันดับหนึ่งนะคะของเทศบาลตำบลสหกรณ์นิคมเรานะ
ใช่ค่ะเพราะมีคนเดียว
โอเค เป็นมือหนึ่งเลยนะ <laughs> เพราะเราทำงานทีละมือนะคะเดี๋ยวเราจะฝากข้อมูลไว้กับพี่แอนนะคะ ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์กาแฟกลางเขากาแฟทองภูมิจากวิสาหกิจชุมชนกาแฟอำเภอทองผาภูมินะครับ คือพี่แอนเนี่ยเขารู้แค่ว่าตอนนั้นเนี่ยเมื่อแบบหลายปีมาแล้วเนี่ยเรามีการส่งเสริมให้กับทาง เกษตรกรนะคะปลูกต้นกาแฟนะคะแต่หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เจอพี่แอนอีกเลยนะคะจนกระทั่งวันนี้เดี๋ยวเราจะเล่าให้พี่แอนฟังว่า ตอนนั้นที่เราปลูกกันเนี่ยตอนนี้ มันถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะกับในวิสาหกิจชุมชนก็คือตอนนี้เราสามารถแปรรูปกาแฟเป็นกาแฟคั่วนะคะเป็นกาแฟดริปเป็นสบู่กาแฟเป็นสารกาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะก็พร้อมที่จะจำหน่าย คือเราอยู่ขั้นตอนที่แบบ ต้นน้ำก็คือปลูกแล้วนะแปรรูปแล้วแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนของการ จัดจำหน่ายนะคะซึ่งทางเทศบาลนะคะประชาสัมพันธ์ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่เราจะประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะให้เขาทราบว่าตำบลสหกรณ์เรานะคะสหกรณ์นิคมเราเนี่ยเป็นที่ตั้งของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนซึ่งมีผลิตภัณฑ์ที่จะขาย1 2 3 4นะประมาณนั้นเราก็จะฝากเรื่องไว้ที่พี่แอนนะครับ ขอบคุณพี่แอนมากนะครับเดี๋ยวเราจะติดตามผลงานของพี่แอนนะครับเราได้ให้ข้อมูลไปแล้วนะคะเดี๋ยวก็อย่างอื่นเป็นรูปภาพอะไรเงี้ยเราก็ทยอยส่งไปให้นะครับ ขอบคุณพี่แอนครับ หลังจากที่เราได้ให้ท่านนายกชิมกาแฟดริปนะท่านบอกว่าอ่อนไป เราก็ไม่ยอมนะคะเราก็ไปเอา โมกาพอตนะแล้วก็มาชงให้ท่านชิมนะ ท่านก็ชิมแล้วนะเดี๋ยวเราจะ ไปถามท่านว่าหลังจากที่ ชิมกาแฟจากโมกาพอตแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะจะอ่อนเหมือนกับกาแฟดริปของเราหรือเปล่า เดี๋ยวรอสักครู่พอดีท่านมีแขกอยู่นะครับ เราให้ท่านชิมแบบโมกาพอตนะเราชงให้นะเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์ท่านว่า เป็นยังไงบ้างนะคะกับกาแฟกลางเขากาแฟทองผาภูมินะครับ โอเคครับ
ครับ ที่เราชิมนะครับ ด้วยกาแฟตัวนี้ตัวเป็นโมก้าเนาะ ครับตัวนี้ก็เข้มข้นดีนะครับครับเข้มข้นดีแต่ว่า จังหวะวันนี้จังหวะชิมสองอันติดติดกันก็ครับลิ้นก็อาจจะเพี้ยนๆนิดนึงนะครับแต่ว่าโดยปกติผมว่ารสชาติกาแฟก็ต้องประมาณรสนี้ครับประมาณนี้ครับครับ
โอเค
ก็มีความเข้มข้นมีอะไรเนาะครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณท่านนายกโอเคสำหรับวันนี้ก็
ครับ
ปิดจ็อบ เรียบร้อยแล้วนะครับกับเทศบาลตำบลสหกรณ์นิคมนะซึ่งเป็นที่ตั้งของวิสาหกิจชุมชนของเรานะคะก็เป็นไปอย่างสวยงามนะคะเราก็ฝากข้อมูลไว้กับทางประชาสัมพันธ์นะคะของเทศบาลแล้วก็ท่านนายกก็ได้ชิมกาแฟเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดเห็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็กดไลค์นะคะถ้าเกิดว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วเจอกัน EP หน้า สวัสดีครับ